ตอนที่สร้างบ้านหลังเนี้ยครับก็ คุยกันนานเหมือนกันว่า อยากจะตกแต่งเป็นแบบไหนอะไรครับคือบ้านหลังนี้ด้วยความที่เราใช้พื้นที่ค่อนข้างเต็มฉะนั้นเนี่ย area ที่เราเว้นไว้ให้กับตอนแรกที่จะกะว่าเป็นสวนเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็อยากให้บ้านมันเป็นเหมือนอารมณ์รีสอร์ทนิดหนึ่งครับไอเดียอย่างแรกมาเลยก็คือ ผมคุยกับคุณพ่อครับเพราะว่าผมผมไปเตะบอลบ่อยครับที่ Soccer Pro แล้วผมก็บอกคุณพ่อทำไมไม่ลองติดหญ้าเทียมดูอะไรเงี้ย คุณพ่อก็บอกเออน่าสนใจอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นธรรมดาที่หลายๆคนคงสงสัยว่าเฮ้ยแล้วหญ้าเทียมมันจะมาเป็นเกรดที่เรามาติดในบ้านได้หรออะไรเงี้ยมันเป็นหญ้าที่เรา นึกออกว่าเวลา ไปสนามบอลหญ้าเทียมก็จะเป็นหญ้าอีกแบบหลายๆคนคงเข้าใจว่าหญ้าเทียมจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่า ไม่ไม่คุณพ่อมันมีหลายเกรดนะแล้วก็เราก็ รู้จักกับทาง Soccer Pro พอดีเขาก็เอาหญ้ามาให้ดูหลายๆอย่าง แล้วพอเริ่มติดปุ๊บเนี่ยผมจะบอกว่ามันเปลี่ยนความคิดหญ้าเทียมไปอย่างสิ้นเชิงเลยคือคือบ้านนี้พอติดหญ้าเทียมไปตั้งแต่วันแรกที่มาติดเนี่ยคุณพ่อแบบว้าวแล้วคุณพ่อชอบเลยกลายเป็นชี้ที่เพิ่มขึ้นว่าตรงนี้ก็ติดเดี๋ยวตรงนี้ก็ติดกลายเป็นตอนแรกนะครับตอนที่บ้านนี้เสร็จใหม่ๆก็คือเป็นหญ้าจริงแทบจะหมดก็คือรื้อออกหมดเลยแล้วก็เป็นหญ้าเทียมหมด เพราะว่าดูแลได้ง่ายกว่า แล้วก็สวยและเป็นระเบียบและผมรู้สึกว่ามันประหยัดเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับ ปูหญ้าเทียมมาแล้วตอนนี้ประมาณสองปีแล้วครับก็เอาจริงๆหญ้าเทียมเป็นสิ่งที่เสร็จอย่างแรกเลยในบ้านครับ <laughs> อย่างอื่นยังไล่ๆทำอยู่ยังไม่เสร็จคือหญ้าเทียมเขามาติดตั้งให้เสร็จเลยสองวันครับวันแรกมาวัดก่อนว่าที่ตรงนี้ต้องใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างวัดเสร็จแล้วเขากลับไปเตรียมอีกวันหนึ่งเขาแค่มาติดสองวันครับทุกอย่างเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างแล้วก็รวมมาถึงเราเรามีชั้นสี่ของเราเป็น rooftop garden ด้วยในบ้านยังไม่มีอะไรเลยครับไฟยังไม่เข้าเลยครับแต่หญ้าเขียวแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็ติดตั้งง่ายเร็วแล้วก็ติดมาสองปีเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน save เวลาอย่างยกตัวอย่างอย่างอย่างชั้น rooftop garden ของเราเนี่ยครับคือไม่ว่าจะฝนตกแดดแรงหรืออะไรขนาดไหนเนี่ยหญ้าเทียมเขาสามารถอยู่ทนทานได้ของเขาเหมือนเดิม ก็แค่ปัดฝุ่นกวาดฝุ่นหน่อยหรือว่าถ้าอยากจะคิดว่าแบบอยากจะล้างหน่อยก็เป็นก็ฉีดน้ำเอามันก็จะมีระบบ drain ต่างๆที่เขาติดตั้งไว้ให้ครับเวลาแขกมาหลายๆคนก็จะตกใจเพราะว่า perception ของหญ้าเทียมเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าโหเดินแล้วมันจะทิ่มเท้าไหมมันจะแข็งไหมมันจะเป็นเหมือนสักหลาดไหมอะไรเงี้ย พอคุณมาเหยียบเองแล้วหลายๆคนมาที่บ้านก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนิ่มนี่มันแบบมันเดินแล้วมันเหมือนกับเหมือนอยู่บนสนามบอลเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็เลยรู้สึกว่า คิดไม่ผิดครับที่ที่ตัดสินใจในวันนั้นว่าเออเราติดหญ้าเทียมกันเถอะครับสำหรับทุกท่านที่กำลัง ทำบ้านอยู่ครับ ไม่ว่าจะตกแต่งบ้านหรือกำลังทำบ้านใหม่อยู่ ผมว่าหญ้าเทียมในสมัยนี้เป็นอีก option หนึ่งที่คุณควรจะพิจารณาอย่างมากเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลด้วยสำคัญเลย ง่ายสะดวก และใช้เวลาน้อยมาก แล้วก็ผมคิดว่าประหยัดเวลาและที่สำคัญคือสวยงามและให้ความสุขสบายเหมือนกันเป๊ะเลย สีเขียวตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันยังเขียวเหมือนเดิมทุกๆอย่างอะไรเงี้ย ลองแวะไปดูได้ครับที่หญ้าเทียม Field Pro ของ Soccer Pro ครับ